Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณรักกันนะ ว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ เขามีความคิดความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณบ้าง หรือมีอะไรที่อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาบอกคุณบ้างนะคะ ก่อนไปฟังการทำนาย รบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟนิดนึงแล้วกันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ มีอะไรที่อยากสื่อสาร อยากให้คุณรู้ สี่ดาบนะคะ Hermit ดูเงียบๆนะคะ The Moon <laughs> ทำไมเงียบกันจัง สี่เหรียญด้วย Hangman สี่ไม้เท้า มีแต่สี่สี่สี่นั่นเลยนะคะ สามดาบ หกถ้วยนะ Devil แปดไม้เท้า Queen ถือเหรียญ ความสัมพันธ์คุณนะคะ น่าจะอยู่ในความนิ่งเงียบกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่แบบเงียบสนิทเลยนะ อาจจะคุยกันน้อยหรือบางคนไม่ได้คุยกันเลย บางคนเหมือนตัด connection กันไปเลย ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเขาเรียกว่านะ ไม่ได้มีการสื่อสาร ไม่ได้มีการติดต่อ ไม่ได้มีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนนะคะ แต่บางคนอาจจะคุยกัน แต่คุยกันน้อยมากๆ หน้าไพ่เหมือนกับคุยกันน้อย คุยกันก็จริงแต่ว่าเหมือนกับไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน หรือไม่ค่อยมีเวลาที่จะมีปฏิสัมพันธ์กัน หรือจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปไหนทำอะไรทำ activity หรือกิจกรรมอะไรร่วมกันสักเท่าไหร่นะ มีในเรื่องราวของการหยุดชะงักในความสัมพันธ์ด้วย Hangman นะคะ หยุดในเรื่องของการติดต่อหรือการแบบใครคนใดคนหนึ่งอาจจะนิ่งเงียบไปหายไปโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งยังคงแบบเฝ้ารออะรอแบบหายไปไหนทำไมอยู่ดีๆหายไปอะไรประมาณนี้งงๆ ก็มีนะคะ หรือบางคนอยู่ดีๆ คุณได้รับกับความเย็นชาความเฉยชาจากเขาเฉยเลย ทั้งๆที่ตอนแรกก็ยังดีกันอยู่เนาะนะคะ บางคนก็มาถามถึงอดีต 6ถ้วย บางคนมาถามถึงคนที่เคยมีคอมมิตเมนต์กัน หรือคนในครอบครัวนะคะ คนที่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงกันแล้ว หรือความสัมพันธ์ในสถานะใดก็ได้ แต่ว่าในสถานการณ์นี้มีความเงียบ มีความนิ่ง มีความหยุดชะงักในความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นคนในอดีต คนเก่าๆ รักครั้งเก่า หรือเป็นในลักษณะของ Friend with Benefit หรือเป็นในลักษณะของความรักที่เป็น Third Party ก็ได้ รักสามเศร้าเราสามคน นะคะ ความสัมพันธ์นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดแล้วกันนะคะ ก็จะบอกว่า คนที่คุณกำลังรู้สึกว่าเขาเพิกเฉยเย็นชา โนสน โนแคร์ใส่คุณนะคะ ในความเป็นจริงส่วนลึกของเขาแล้วน่ะ คุณดูไพ่6ถ้วยกับไพ่ The Moon นะ เขาคิดถึงคุณนะคะ สามดาบ ตัวเขาเองเขาก็ว้าวุ่นใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขานิ่งเงียบไปแล้วเขาไม่รู้สึกอะไร ไม่ใช่นะคะ Devil เห็นไหม Devil 6ถ้วย 3ดาบ The Moon เครียดเหมือนกันค่ะ จริงๆก็อยากคุย จริงๆก็อยากติดต่อ จริงๆก็อยากสื่อสาร นะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะทำงานที่เดียวกันนะ ทำงานด้วยกัน หรือบางคนอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องกันก็ได้ Hermit อาจจะเป็นระดับอาวุโส นะคะ Queen ถือเหรียญเนี่ย ก็อาจจะเป็นหัวหน้างานเป็น manager นะ หรือเป็นคนที่คุณกับเขารู้สึกดีต่อกัน แต่สถานะความสัมพันธ์ให้ความชัดเจนกันไม่ได้ หรือกำลังดูใจกันอยู่ กำลังจีบกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาก็เป็นไปได้นะ ที่เป็นความสัมพันธ์ลักกระปิดลักกระเปิด 3 วันดี 4 วันร้าย 5 วันไข้อย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุย จนตัวคุณอาจจะงงงวยไปหมดละ นะคะ คนคนนี้ เอาจริงๆเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะดู เย็นชานะคะ ใส่คุณ นิ่งกับคุณ แต่ใจเขาไม่นิ่งด้วยนะคะ ใจเขาว้าวุ่นนะ เนี่ย สามดาบ Devil 6ถ้วยคิดถึง The Moon คิดถึง อยากติดต่อนะคะ เป็นพลังงานของ passion นะ 8ไม้เท้าเนี่ย passion อันแรงกล้า attraction แรงดึงดูด อยากสื่อสาร อยากติดต่อ อยากพุ่งทะยานไปหาคุณ อยากแบบ อยากคุยอะ อยากคุยใจจะขาดอยู่แล้ว แต่แบบ ยังดีกว่า อาจจะติดปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เขายังไม่สามารถที่จะปลดล็อกความรู้สึกหรือความคิดตัวเองได้ นะ หรืออาจจะเป็นหน้าไพ่ของคนที่แบบ ตัวคนคนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่า ตัวเขาเองอะ อาจจะมีเรื่องให้ขบคิดนะ มีเรื่องที่เขาจะต้องทบทวน มีเรื่องที่เขาจะต้องจัดการ หรือเขาจะต้องแก้ไข หรืออยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่อยากเจอหน้าใคร ไม่อยากพูดกับใคร ไม่อยากคุยกับใคร อยากอยู่เงียบๆเฉยๆ แต่คิดถึงไหม ก็คือคิดถึง นะคะ คนคนนี้ยังคงคิดถึงคุณตลอด ยังไม่ได้ลืมเลือน แล้วก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบ ลบภาพคุณออกจากความรู้สึกนึกคิดอะค่ะ คุณยังคงเป็นคนที่แบบควีนถือเหรียญเนี่ย คือเป็นคนที่ดูแบบ มีคุณค่า หรืออาจจะมีความหมาย หรืออาจจะ มีสตอรี่อะไรบางอย่างที่คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางเรื่องคุณได้อะ บางครั้งตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งใส่เขาก็ได้นะ ไม่ใช่แค่เขานะ บางทีอาจจะเป็นความนิ่งเงียบของคุณน่ะ ที่คุณนิ่งมาก เงียบมาก นะคะ ความนิ่งเงียบเย็นชาของคุณหรือความนิ่งเงียบเย็นชาของเขาอะ จริงๆแล้ว ตัวเขาเองตอนนี้ว้าวุ่นใจมากๆเลย ว้าวุ่นใจชนิดที่แบบว่าอยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากติดต่อพลังงานอาจจะเป็น vice versa กันได้นะ พลังงานความนิ่งของคุณ อาจจะเป็นตัวคุณได้ที่คุณรู้สึก หยุดชะงักในความสัมพันธ์ นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะติดต่อหาคุณแต่เขารู้สึกว่าคุณดูมีกำแพงกับเขาหรือคุณดูนิ่งใส่เขาดูเงียบใส่เขาหรือไม่อยากคุยไม่อยากเหมือนเดิมกับเขาก็เป็นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายนิ่งเงียบหรือไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายนิ่งเงียบเฉยชากับเขา แต่ให้รู้ไว้นะคะว่า ตัวเขาเองนั่นแหละลึกๆในใจส่วนลึกของเขาอะ คือตัวเขาอะ ว้าวุ่นรู้สึกแบบมีความแปรบอยู่ในหัวใจลึกๆอะนะคะมีความแบบจินตนาการหมกมุ่นวุ่นวายเว่นเว้อนะคะคิดแบบ นะคะมีเดวิลคือคนที่ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจาก จิตใต้สำนึกหรือความรู้สึกได้ นะคะ พลังงานเนี่ยบอกได้เลยนะว่า เขาอะยังมีใจที่มั่นคงต่อคุณนะยังคงอยากที่จะกลับมารักกันยังคงอยากที่จะกลับมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันยังคงอยากที่จะ ทำอะไรแบบในความสัมพันธ์นี้ให้ยังคงมีกันและกันอยู่เคียงข้างกันน่ะสี่ไม้เท้าหกถ้วย คนคนนี้ยังคงอยากที่จะมามอบสิ่งดีๆให้คุณอยากรื้อฟื้นความทรงจำที่ดีเรื่องราวเก่าๆที่ดีระหว่างคุณกับเขาเหมือนจริงๆแล้วเขายังไม่ได้พร้อมที่จะแบบ ยังไม่ได้พร้อมที่จะขาดจากคุณหรือยังไม่ได้พร้อมที่จะนิ่งหรือว่ายุติความสัมพันธ์กับคุณแต่เพียงแค่ ใครคนใดคนหนึ่งตอนนี้มีความรู้สึกว่านิ่งมากโดยเฉพาะถ้าคุณนิ่งนะอยากจะบอกว่า เขารู้สึกแบบโอ้โหรู้สึกแย่หัวใจของเขามันเหมือนกับคนใกล้จะอกหักอะ เขากำลังรู้สึกว่าเขาจะอกหักไหม เขาจะแบบ เขาจะรู้สึกแบบเขาต้องเสียใจเพราะความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันเป็นไปไม่ได้ไหมหรือคุณกำลังคิดที่จะยุติความสัมพันธ์หรือเขากำลังรู้สึกว่าคุณแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมก็เป็นไปได้นะ เพราะหลายๆคนมีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ นะคะแต่คนคนนี้เขากำลังรู้สึกว่า เขาจะให้เวลาตัวเขากับตัวคุณแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นน่ะ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณหายไปนานมากเกินไปคนคนนี้คิดว่าไม่น่าจะปล่อยทิ้งไว้นานไม่น่าจะปล่อยให้เรื่องราว นะคะของความเย็นชาเพิกเฉยแบบนี้ นะนิ่งเงียบกันไปหรือว่าห่างกันไปโดยที่ไม่รู้เหตุและผลว่าโอเคเป็นอะไรยังไงคิดว่าเขาจะพยายามที่จะมามอบความรักมอบช่อดอกไม้มอบของขวัญของถูกใจของฝากหรือมอบความรักที่ดีงามให้กับคุณเห็นไหมคะ นะ หลายๆคนนะคะ ก็รู้สึกว่า มีพลังงานคนเก่าๆกลับคืนมาในชีวิตคุณแล้ว บางคนคนเก่าๆหวนคืนมาติดต่อมาทักทายมา แต่ตัวคุณอาจจะยังไม่ได้รู้สึกรู้สาว่าจำเป็นจะต้องกลับไปไหม กลับไปแล้วจะเจ็บเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณอาจจะเข็ดขยาดกับเขาก็ได้ นะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกกำลัง ประเมินสถานการณ์กำลังประเมินตัวเขาอยู่กำลังดูพฤติกรรมนิสัยเขาอยู่ก็เป็นได้เช่นกัน นะคะ แต่อยากให้คุณรู้นะ ไม่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายนิ่งเงียบใส่กันตอนนี้ ให้คุณรู้ว่าคนคนนี้เขา ไม่สามารถที่จะละคุณออกจากความรู้สึกในใจส่วนลึกเขาได้เลย นะคะ การกระทำกับการแสดงออกของเขาอะตรงกันข้ามกับข้างในเขามากๆนะคะ ภายในใจเขาคุณดูสิ บอบช้ำนะ เสียใจ ทรมานใจเหมือนกันแหละนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบลืมไม่ได้อะคิดถึงอะ เป็นหน้าไพ่ของคนคิดถึง เป็นหน้าไพ่ของคนที่แบบ เหมือนกลางค่ำกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนอะไรประมาณนี้อาจจะแอบเข้ามาดูคุณส่องคุณ นะคะ หรือเขาอาจจะไปชะเง้อชะแง้อยู่หน้าบ้านคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือบางคนอาจจะแอบส่อง ขับรถไปดูคุณหน้าบ้านก็ได้ หน้าที่พักหรือที่ทำงานอะไรประมาณนี้ นะคะ เหมือนเขารู้สึกแบบใจหนึ่งก็ ยังไม่พร้อม อีกใจหนึ่งก็รู้สึกขาดไม่ได้ นะคะ ก็เลยเป็นลักษณะของคนที่กำลังเครียดกำลังรู้สึกแบบ ไม่สบายใจ ว้าวุ่นนะคะ ใช้คำว่าว้าวุ่นได้เพราะหัวใจเห็นว่าถูกสามดาบนะคะ เนี่ยไพ่เหล่านี้เป็นไพ่ของคนที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวความรู้สึกแบบมันล่องลอยอะนะคะ เหมือนกับมันมีอารมณ์ความดำดิ่งอยู่ด้วย มีอารมณ์ความเหงามาแทรกแซงด้วยอะไรประมาณนี้ หลายๆอารมณ์กลัวจะเลิกก็กลัว กลัวจะอยู่ดีๆเงียบกันไปหายกันไปแล้วกลายเป็นเลิกกันไปก็กลัว กลัวว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับเขามันจะต้องยุติลงอะไรประมาณนี้ก็กังวล นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก๊อฟจะไปเปิดให้ดูว่า แล้วความสัมพันธ์คุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงกันต่อคะในอนาคต แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงกันต่อคะในอนาคต ตอนนี้นิ่งกันแล้วในอนาคตจะเป็นยังไงคะ เด็กถือเหรียญ เดวิลนะคะ 8ไม้เท้า 10ถ้วยนะคะ เดอะซันมานะ 1ถ้วยค่ะ 8เหรียญนะคะ 5ไม้เท้านะ ก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะ แต่10เหรียญขยาย10ถ้วยเลยนะ เป็น Tower ก็มา คือจะบอกว่าเอาจริงๆนะ3ถ้วยใต้สำรับ ความสัมพันธ์คุณน่ะ แนวโน้มนะ เดี๋ยวคุณกับเขาอะจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกัน มีโอกาสที่จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ จะได้รับการติดต่อพูดคุยจากเขา จะได้รับการแบบ ได้รับข้อความจากเขา หรือได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ของขวัญของฝากอะไรที่ก๊อฟบอกอะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับการเยียวยา healing ความรู้สึก มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่นะ ให้ระวังนะคะว่าพอกลับมาดีกันได้สักพักหนึ่ง คุณจะทะเลาะกันอีก คุณจะพังกันอีก คุณจะเงียบกันอีก หรือคุณจะมีปัญหากันอีก ตรงนี้ต้องระวังนะ เพราะว่ามีไพ่เดอะซันมาก็จริงเหมือนคุณกับเขาจะกลับมารักกัน กลับมาโหหวานซึ้ง มีความเสน่หานะคะ ความแบบความรักความเอื้ออาทรต่อกัน มีความ romantic feeling ให้กันและกัน มามอบความรัก มอบความรู้สึกดีๆ ง้อกันอยู่สักพักหนึ่ง ดีกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วอีกไม่นาน อ้าว มีปัญหากันอีก ความขัดแย้งเกิดขึ้น 5 ไม้เท้า Tower ก็มานะคะ ระวังในเรื่องของความหึงหวง ระวังในเรื่องของบุคคลที่3 ระวังในเรื่องของเพื่อน ระวังในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง และระวังในเรื่องของการเงิน ระวังในเรื่องของอารมณ์ หรือแม้แต่กระทั่งคุณหรือเขาใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่สายปาร์ตี้นะคะ เป็นสายปาร์ตี้ชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวชอบเฮฮาชอบสังสรรค์ ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ที่ก๊อฟบอกไป มันจะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์แล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์คุณต้องมีปัญหากันอีกรอบหนึ่ง แต่ต่อให้มีปัญหากัน คุณเชื่อไหมว่าคุณทั้งคู่ก็ยังไม่เลิกกันอีกนั่นแหละ เพราะ Tower มาขยายกับ The Sun The Sun มาขยายกับ Tower 10 เหรียญมาขยายกับ 10 ถ้วย เพราะอะไรคุณก็ยังคงเหนียวแน่นมั่นคง ยังคงมีความรักที่แบบทะเลาะกันจะเป็นจะตายยังไงคุณก็เลิกกันไม่ได้ แค่อย่างมากสุดก็คือหายกันไป งอนกัน ไม่คุยกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่าง ก็คือมันจะวนอยู่ลูปเดิมอะค่ะ มันก็จะวนอยู่คล้ายๆเดิม นี่หมายถึงว่าหลังจากที่คุณเงียบกันตอนนี้นะ เดี๋ยวคุณจะมีโอกาสที่ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมาง้อกันนะ กลับมาดี แต่ให้ระวังว่าตัวแปรต่างๆที่ก๊อฟอธิบายไปอะ จะมาทำให้คุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรืออยู่ดีๆ ระวังปัญหามันจะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือว่า ถ้านิ่งได้คือนิ่ง เงียบได้คือเงียบ นะคะ อย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ถ้าเขาร้อนคุณต้องเย็น ถ้าคุณร้อนเขาต้องเย็นอย่างเงี้ย นะคะ จะต้องเป็นทั้งน้ำ เป็นทั้งไฟ ต้องพยายามที่จะ เป็นน้ำคอยดับไฟกันให้ได้อะ สมมุติถ้าคุณเป็นไฟเขาจะต้องกลายเป็นน้ำทันที แต่ถ้าไฟกับไฟเจอกันแน่นอนว่าพัง มันก็จะพังอีกรอบหนึ่ง The Sun กับไพ่หนึ่งถ้วย คือจะต้องถ้าคนหนึ่งเป็น The Sun เป็นเหมือนไฟเลยอะนะคะ ไฟลุกโชนเลยความร้อนระอุเลยอย่างเงี้ย อีกคนนึงต้องเป็นหนึ่งถ้วยใจเย็นให้ได้ ไม่งั้นพอปัญหาเกิดขึ้นความสัมพันธ์คุณ มันก็จะแบบทะเลาะกันอยู่แบบเนี้ย แทนที่มันจะเดินหน้ามันก็เดินหน้าไม่ได้อะนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้ากรณีคุณไม่ต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณ มันต้องเจอปัญหาแบบเนี้ยซ้ำๆซากๆนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่อยู่แบบเนี้ย คุณทั้งคู่ก็อาจจะต้องพยายามที่จะต้องปรับจูน ปรับ balance ความรู้สึก ปรับ balance ความคิด mindset อะไรต่างๆ ปรับสมดุลกันให้ได้มากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าบางคนบางคู่ขาดสมดุล บางคนก็ดูมากไป บางคนก็ดูน้อยไป บางคนก็หึงหวงจนมากไป บางคนก็เจ้าชู้จนมากไป อะไรประมาณเนี้ย มันเลยเป็นอะไรที่ดูแบบ ไม่ค่อยปรับจูนกันได้ แล้วที่สำคัญเลยนะ หลายๆคู่ก็เห็นว่าปัญหาบุคคลอื่นน่ะเข้ามาวุ่นวายเยอะ ต้องระวัง ต้องพยายามอย่าเอาปัญหาอื่นน่ะ คนอื่นๆอย่าไป เขาเรียกว่าอะไร บางคน บางคู่ คนของคุณอาจจะหูเบา หรือฟังคนอื่นมากจนเกินไป จนทำให้ครอบครัว หรือว่าทำให้คุณทั้งคู่กลับกลายเป็นต้องมานั่งทะเลาะกันเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ก๊อฟจะบอกว่าต่อให้คุณทะเลาะกันอีกกี่ครั้งกี่คราว ต่อให้สถานการณ์มันดูจะแบบย่ำแย่พังไม่เป็นท่า แต่สุดท้ายแล้วคุณยังคงมั่นคงต่อกัน ถ้า2ใบนี้มาเนี่ย 3ใบนี้มาเนี่ย The Sun 10ถ้วย 10เหรียญมา ยังไงก็ตามแต่ คุณกับเขาก็ยังคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมกัน แต่แค่แบบจะเป็นคู่ที่ขัดแย้งกันบ่อย เป็นคู่ที่มีปัญหากันบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายาม เป็นทั้งคนรักกัน แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนกันให้ได้ พยายามที่จะเป็นทุกๆอย่างของกันและกันให้ได้ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองขี้หึงขี้หวงจนมากเกินไป หรือชอบชวนทะเลาะใช้อารมณ์มากเกินไปก็ลดลงมานะคะ ไม่งั้นปัญหาเกิดนะ ถ้าคุณปรับตัวปรับใจกันได้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้แน่นอนนะ ถ้าคุณปรับจูนกันได้นะคะ ปรับทัศนคติกันได้ ความสัมพันธ์นี้เป็น10ถ้วย10เหรียญ คือมีโอกาสพัฒนาไปสู่จุดที่ มาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมได้ หรือพัฒนาไปสู่จุดที่การสร้างครอบครัวสร้างอนาคต สร้างความสัมพันธ์อันดีงามไปถึงคนรอบข้าง การพาไปพบไปเจอญาติพี่น้องเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่กันเลยนะ แต่ตัวคุณทั้งคู่ต้องปรับจูนกันให้ได้ก่อน แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์คุณมันก็จะไปในทิศทางรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แต่ถ้าไม่มีใครปรับแน่นอนว่า คุณก็จะเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมา เดี๋ยวหายกันอยู่แบบเนี้ย นะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยแบบ balance กันอะเหมือนอีกคนนึงเป็นไฟ อีกคนนึงเป็นน้ำอะไรประมาณเนี้ย คนเย็นก็เย็นเย็นเกินไป เย็นเยือกเลย ส่วนคนร้อนก็ร้อนระอุเลย จนบางครั้งคนร้อนจะทำให้คนที่เย็นน่ะ กลายเป็นร้อนไปด้วยอีกอะไรประมาณนี้ เพราะคุณกับเขาบทเวลารักกันเสน่หากันก็รักกันมากหลงไหลคลั่งไคล้กันมากเลยนะไพ่ passion ขึ้นเนี่ย Devil 8ไม้เท้า The Sun เนี่ยรุ่มร้อนกันมากๆนะคะลุ่มหลงกันน่าดู แต่บทเวลาจะทะเลาะกันนี่ก็ บ้านแตกเหมือนกันหรือบางคนนะคะอาจจะแบบใช้ความนิ่งนี่แหละเล่นสงครามจิตวิทยา ไม่ทะเลาะแต่ไม่พูดไม่คุยไม่สนใจนิ่งเฉย กลับกลายเป็นต่างคนต่างเก๊กต่างคนต่างโอเคนะคะอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันด้วยคำพูดแต่ทะเลาะกันในเขาเรียกนะในจิตใต้สำนึกอะ เหมือนแบบรู้เราแค่มองตาก็รู้แล้วว่าไม่พอใจอะไรกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ล่ะที่มันจะเป็นจุดที่ทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะ แทนที่มันจะดีมันกลับกลายเป็นแย่มันกลับกลายเป็นพังอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวคุณและตัวเขานะว่าจะพากันไปหา The Sun หรือจะพากันไปเจอ Tower ความสำเร็จก็รออยู่ความสุขความสมบูรณ์แบบก็รออยู่ นะคะการพังก็รออยู่เช่นกันถ้าคุณทั้งคู่ยังปรับตัวกันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอา ว่าจะพากันไปแนวไหนนี่คือแนวโน้มสถานการณ์ที่เตือนคุณให้คุณเตรียมตัวนะคะปรับตัวปรับใจให้ได้ประมาณนี้ นะคะอ่ะมาดู Oracle กัน Balance นะคะ การปรับตัวติดมานะคะ Attraction ไพ่ใบนี้ความหมายเหมือนกับ การเขาเรียกว่าความยืดหยุ่นเนี่ยอย่าแบกอะไรกันจนมากเกินไปอย่าไปแบกความทุกข์อย่าไปแบบ อะไรจนมากเกินไปอ่ะเหมือนกับให้ คุณทั้งคู่ต้องเรียนรู้ในการปรับจูนกันให้ได้มากกว่านี้ปรับ balance ความคิดความรู้สึก นะคะหรือปรับพฤติกรรมปรับนิสัยปรับทัศนคติอะไรมากเกินอะไรน้อยเกินที่ก๊อฟบอกอ่ะมันต้องมาคนละครึ่งทางอ่ะ นะคะแต่ถ้าตราบใดคุณทั้งคู่ต่างคนต่างไม่มีใครปรับแน่นอนความสัมพันธ์คุณมันจะดีมันก็ไม่ดี 100% พอมันจะดีพอมัน จะเริ่มดีขึ้นคุณก็กลับกลายมาอยู่ในสถานการณ์เดิมคือมีปัญหากันอีก นะคะก็เป็น Tower อีกพอเป็น Tower อ้าวพอเลิกกันไปห่างกันไปมีปัญหากันไปเงียบกันไปก็ทนกันไม่ได้ ก็ต้องวนกลับมาเริ่มกันใหม่อีกเพราะฉะนั้น Creation เนี่ยคือการออกแบบความสัมพันธ์ของคุณ คุณทั้งคู่สามารถที่จะออกแบบความสัมพันธ์นี้ด้วยกันได้เนอะอยากจะให้มันไปในทิศทางใดอย่างที่ก๊อฟบอกอะ จะออกแบบให้มันเป็นใน ในแบบเสียๆในแบบแย่ๆก็ได้หรือจะออกแบบที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีก็ได้ ชีวิตคู่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียวนะคะมันขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนสองคน ต่อให้ดวงชะตาบอกว่าอุ๊ยคุณจะมีความสุขกันมากเลยคุณจะสมหวังกันมากเลยนู่นนี่นั่นแต่ถ้าตราบใดคุณยังไม่เข้าใจกันคุณยังชวนกันทะเลาะทุกวี่ทุกวัน นะคะไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันใครเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแน่นอนมันไม่มีทางเป็นเหมือนกับโชคชะตาไม่เป็นเหมือนดวงแน่นอนเพราะฉะนั้น นะคะการกระทำอ่ะ 80% ดวงคือ 20% ค่ะ นะคะเอาไปเป็นไกด์ไลน์นะ เราจะต้องยืดหยุ่นเราจะต้องมีการรู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาเนี่ยอันเนี้ย นะคะไพ่ใบนี้ก็คือเหมือนกับผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนปรนอะไรอย่าไปตึงอย่าไป fix อะไรมากมาย นะคะอย่าไปซีเรียสอย่าไปแบกอะไรกันมากมายนะ แล้วความสัมพันธ์คุณมันจะดีขึ้นมันจะผ่อนคลายกันทั้งคู่ นะคะมันจะไม่รู้สึกว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องแบกความรู้สึกอีกคนนึงก็คอยที่จะเป็นตัวเองอะไรประมาณนี้มันต้องปรับจูนคุณทั้งคู่ยังคงมีแรงดึงดูดกันมากๆมี attraction กันมากๆที่ก๊อฟบอกอะค่ะ แต่ว่า ควรใช้ attraction หรือ passion กันให้ถูกที่ถูกเวลา บางคนมี attraction กันบทเวลาจะลุ่มหลงก็หลงมากเวลาจะรักก็รักมากบทเวลาที่จะโกรธเกลียดกันก็โกรธเกลียดมากอะไรประมาณนี้ดึงดูดกันในสิ่งที่แบบควรที่จะดึงดูดกันมาในสิ่งที่ดีๆอะไรประมาณนี้มันก็จะดีกับความสัมพันธ์คุณ นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะมาดูไพ่ข้อความค่ะ การข้อความ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างในตอนนี้ค่ะ คุณมาเติมเต็มหัวใจฉันนะคะ ความรักของเราเหมือนเส้นขนาน I love you always เขารักคุณเสมอนะ เสียใจทุกครั้งที่ดูรูปเก่าๆของคุณ ฉันต้องการความเข้าใจเนี่ยความเข้าใจสำคัญนะคะในชีวิตรักอะ ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยบทหลงก็หลงหลงกันมากๆขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกันนะ คุณน่ารักเสมอในสายตาฉัน เวลาดีก็น่ารักนะเวลาทะเลาะกันนี่หน้าไม่มองกัน วันนี้อาจไม่ใช่วันของเรา จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมาย เกลียดการโกหกหลอกลวง ฉันเสียความรู้สึก ไม่รู้ใครหลอกใครแหละ นะคะใช้เหตุผลคุยกันนะคนดี ขอเวลาคิดและตัดสินใจ ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาคนนั้นอยากจะบอกให้คุณรู้ในตอนนี้เวลานี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ